เมื่อเราได้สดมนบูชาพระธนตรายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่นแน่วมุ่งตรงถอนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิเดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้า,ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้เข้ามือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบา คลอดลูกพอสบายสบายเปลือกตาไม่ถึงกับปิสนิทนะจ๊ะเอาพอสบายสบายอย่าไปบีบเปลือกตาอจาก,กดลูกในตานะจ๊ะต้องให้รู้สึกสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวนะให้รู้สึกสบายต้องสบายต้องผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้าศีรษะ ลำคอบาาค่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือต้องผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้าต้องผ่อนคลายต้องสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วนและยอมเสียเวลาตรงนี้สักนิดหนึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะจ้าต้องผ่อนคลายแล้วก็ทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งคือต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง ต้องคลายความผูกพันจากเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจงานงานบ้านช่องการศึกษาโราเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะต้องปลดต้องปล่อยต้องวางต้องคลายความผูกพัน จากทุกสิ่งนั้งกล่าวทำระหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกต้องวางอารมณ์จิตให้ได้อย่างนี้นะจ๊ะเหมือนเราอยู่คนเดียวในโลกละก็ทำใจให้ใสใสให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งดังกล่าวนะจ๊ะใจต้องใสๆใ,ใจเย็นเย็นใจต้องเบกิกบานต้องแช่มชื่นี่ยปรับตรงนี้ให้ได้ซะก่อนนะจ๊ะพอปรับตรงนี้ได้ ใจเราเกลีก้ยงเกลี้ยงแล้ว,วเราก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในคือนำความเห็นความจำความคิดความรู้รวมหยุดเป็นจุดเดียวจำง่ายๆว่ามันนึกคิดเรื่องเดียวไม่หยุดนิ่งๆน,นุ่มๆ อ่ศกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะโดยสมมติว่าเราจิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากบ,บาทจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือจะสมมติว่าเราเอานิ้วชี้กับน,นิ้วกลางนำมาวางซ้อนกันแล้วนำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นหนาทั้งสองเหนือขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆเราก็ประมาณเอาพออยู่ในบริเวณกลางท้องในตำแหน่งที่เรามั่นใจว่าเนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือแต่ว่าเราต้องรู้จักศึกษาเรียนรู้ไว้ว่าตำแหน่งฐานที่เจ็ดที่ตั้งของใจเรานี้เนี่ย เป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตตำแหน่งอื่นยังดับทุกข์ไม่ได้ยังเข้าถึงความสุขที่แท้จริงไม่ได้ยังเห็นแจ้งรู้แจ้งแทงตลอดในธรรมไม่ได้ต้องตำแหน่งตรงนี้นะจ๊ะที่หยุดใจของเรา ฐานที่เจตตรงนี้นนอกจากไปที่มาเกิดของเราและไปเกิดของเราในที่พระเดชกลงปูพระผู้ปรามาะใจคำ่าที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นเกิดดับหลับตื่นอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยมาเกิดใจก็ต้องหยุดนิ่งตรงนี้ เมื่อเกิดเป็นมนุษย์แล้วถึงวาระสุดท้ายของชีวิตจะตายได้อาการใดก็ตามจะโลกภายก็เจ็บล,ล้ออุบัติเหตุเรื่องอะไรก็แล้วแต่ใจจะมาอยู่ที่ตรงนี้อย่างกระทันหันมึงอย่างค่อยเป็นค่อยไปมึงแล้วก็เคลื่อนลดไปเลยตามฐานต่างๆ เราก็ไปแสวงหาที่เกิดใหม่เพราะนั้นที่เกิดที่ตายหรือที่เกิดที่ดับก็อยู่ที่ตรงนี้เป็นกายมนุษย์หยาบแล้วเนี่ยเวลาหลับใจก็ไปจะมาอยู่ตรงนี้ตื่นก็เริ่มเนี่ยตรงนี้ะัะนันฐานทานี่เจ็ดจึงสำคัญมากที่เราจะต้องทำความารู้จักเอาไว้ให้ดี โดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดคือเป็นตำแหน่งเดียวที่จะทำให้เรานี่ลุดพ้นจากกิเลสอสวะจากการเป็นบาเป็นท่าของพยามารได้อี่พระสัมมาสุทิิเจ้าทุกพระองค์ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียวเมื่อบรรมีเต็มเปี่ยมแล้ว ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งไม่ติดไม่ข้องไรเลยใจท่านจะไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งในเรื่องคนตัดสินของแม้กระทั่งชีวิตของพระองค์ชีวิตก็ไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งไม่เสียดายใจของท่านก็พอหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านั้น ก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ตรงฐานที่เจ็ดพอถูกส่วนคือใจมันกลิ้งเกลี้ยงไม่ติดอะไรเลยเนะี่ยก็ตกโสนก็ไปสู่ภายในเหมือนหล่นจากที่สูงันปุบลงไปแล้วก็มีดวง ดวงทําลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกลมรอบตัวมืนดวงแก้วกายสิกแต่ว่าใสบริสุทธิ์ประดุจเพชรลูกที่จะละในแล้วไม่มีขนแมวไม่มีตำหนิเคยใสบริสุทธิ์ อย่างน้อยเหมือนน้ำใสๆเหมือนกระจกใสๆกระทั่งไปถึงเพชรใสๆหรือใสเกินความใสใดๆในโลกใสบริสุทธิ์ขนาดก็อย่างแล้กวก็เหมือนดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนมันเป็น ยังยาคนาประอาทิตยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้แล้วแต่ตามกำลังบาร,รมีที่ไม่เท่ากันจะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ตอนเที่ยงวันหรือยิ่งกว่านี้นะจะอย่างน้อยก็อย่างนี้นะปรากฏเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายตานที่เจ็ ธรรมดวงนี้เรียกว่าดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นธรรมดวงแรกซึ่งเป็นต้นทางไปสู่การบรรลุมรคนิพพานหรือไปสู่อายตนะนิพพานจะเป็นดวงใสๆซึ่งเจะหลงปู่ พระผู้ปราบมาได้เรียกว่าดวงประตุมมรรคบ้างเป็นต้นทางไปสู่อายตนนนิพพานเมื่อเห็นธรรมดวงนี้ไม่ช้าก็จะเห็นพระตถาคตเจ้าซึ่งอยู่ภายในส,มสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุกองค์ใจท่านจะมาหยุดตรงนี้นิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้หยุดนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมปวิยาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์เหมือนกันหมดเลยและท่านการนำความรู้ที่ท่านได้บรรลุนี้เนะี่ย มาสั่งสอนแด่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายพูดง่ายๆภาษาจะว้างคือท่านทําอย่างไรก็สอนให้ผู้อื่นทําอย่างนั้นเพราะด้านท่านบรรลุรมอันใดทางมนุษย์และเทวดาก็บรรลุรมอันนั้นตามส่วนแห่งกำลังบารมีของแต่ละท่านว่างเอบรรลุ เป็นพระอระหันต์อรัตพลบางก็เป็นพระอริยเจ้าตามลำดับต่างๆบางก็เป็นโคตรภูบุคคลบางกับรรลุฌานเป็นฌานลาบีบุคคลอย่างนั้นก็เป็นกัลยาณชนคนดีที่โลกต้องการแต่ทางมรรคนิพพานต้องเป็นอย่างนี้ ผิดจากนี้ไม่ได้จะไปสู่อายตนะนิพพานต้องยุดนิ่งอย่างเดียวตามรอยประสมมอสม,มุทัยเจ้านิ่งเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นธรรมในธรรมายกระทั่งถึงกายธรรมหรือกายของพระตถาคตเจ้า เกษดอกบัวตูมตั้งอยู่บนจอมกระหม,ม่อมที่เป็นลักษณะมหาบุุษเป็นลักษณะพิเศษมีเส้นประศกหรือเส้นผมคดเวียนเป็นทักษิณนนาวัดหมุนขวาตามเข็มนาฬิการเรียงรายอย่างเป็นระบบระเบียบบนพระวรากายหรือกายที่ ได้ลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการในอริยบทสมาธิใสเป็นแก้วเจงเรียกว่ารัตนะใสบริสุทธิ์ใสเกินความใสใดๆในโลกนะจ๊ะหน้าตักย่านก่าห้าวานิดหน่อยเรียกว่ากายทรรโคตรภู ในกลางกายทำกอตภูเกาะจะมีกายธรรมที่ละเอียดกว่าปราณีตกว่าบริสุทธิกว่าจยกายธรรมประสดานาตัก,ก้าวาสสงห้าวาในกลางกายธรรมประสดาก็มีกายธรรมระสกะทาคามีนัตถสิบวาสูงสิบวา ใสบริสุทธิ์นักยิ่งขึ้นคำว่าบริสุทธิ์คือบริสุทธิ์หมดจดจากสัพพกิเลตทั้งหลายในกลางกายธรรมปติกามีก็มีกายธรรมรนาคามีอัตกสิบห้าวาสุสิบห้วาใสบริสุทธิ์ทีเดียวยิ่งขึ้นไปอีกในกลางกายธรรมรนาคามีก็มีกายธรรมะอรหั นาจึกยี่สิบพอสูงยี่สิบพอใสเกินความใสใดๆในโลกบริสุทธิ์หมดจดจากสัพพเกิเลตทั้งหลายกายใหญ่จะซ้อนอยู่ในกายเล็กซ้อนกันได้เพราะว่าละเอียดกว่าเป็นชั้นๆเข้าไปอย่างนี้เราเป็นชาวพุทธ จะต้องปฏิบัติตามคำดังสอนของพระสมมาสมุทัเจ้าต้งฝึกใจให้หยุดให้นิ่งให้ได้ให้กระทึงทำดังกล่าวตั้งแต่ดวงธรรมเลื่อยไปกระทั่งถึงกายในกายและเ้าถึงกายทำไปตามลำดับชั้นให้ได้จึงจะได้ชื่อว่าเป็นชาวพุทธิแท้จริง เป็นบาสุปชิกาผู้เขาเป็นนั่งไกลพระรัตนตรยัยไปยังก่อนที่เราจะบูชาข้าพระน,นะจ๊ะไอ้ลูกทุกคนหยุดใจให้นิ่งนุ่มอยู่อย่างนี้น,ะนิ่งอย่างเดียวสุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งเป็นไม่มีคือจะไปหาความสุขจาก ชาวโลกทั้งหลายแบบนั้นไม่เจอความสุขไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์ไปนอกไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเป็นจะกรวามวาคุณอะไรต่างๆจึงนั้นไม่จีรังงยั่งยืนไม่เป็นสาระแก่นสารของชีวิตความสุขไม่มีในนั้นเลยมีแต่ความเพลิน ความเบียร์แล้วก็มีปัญหาหมดเวลาของชีวิตไปบ,บเปล่าความสุขมีอยู่ที่เดียวคือที่ใจหยุดนิ่งหยุดอย่างเดียวนี่แหละจึงจะเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้ซึ่งถ้ายุดใจได้แล้วเราจะเห็นความแตกต่างจากสิ่งที่เรา,ผานผ่านมา หรือสิ่งที่เราใฝ่ฝันว่าเราอยากจะเป็นอย่างนั้นแบบโลกโลกเขาอย่างนั้นมันจะแตกต่างกันอย่างประมาณไม่ได้เพดัะนั้นใจหยุดที่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะจ๊ะวันนี้เราจะประกอบพิธีบูชาข้าวพระซึ่งเป็นบุญใหญ่ ลราทำกันต่อเนื่องมาหลายสิบปีแล้วทุกเดือนไม่ขาดกันเลยบูชาข้าพระนี้เนี่ยเป็นบุญใหญ่มากเระว่าจะดน้อมนำเอาเครื่องใยิยธรรมดอกไม้เท,ทียนอาหารหวานข้าวซึ่งเป็นของหยาบนี่เนีย่ย กลั่นให้เป็นของละเอียดได้ใจหยุดใจนิ่งโดยการประกอบวิชาธรรมกายของมหาปุญญาจารย์ทุกท่านจากกัรทงความละเอียดนี้เท่ากับอายตนะนิพพานเท่ากับพระนิพพานที่อยู่ในอายตนะนิพพานนั้นซึ่ง ท่านจะเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเราทั้งหลายมีนับประสงค์ไขพระองค์ไม่ท้วนถ้าจะทำหล่าน,นี้ก็จะน้อมไปถวายท่านซึ่งการที่ถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งหรือพระอรหัน์สักองค์หนึ่งก็ได้บุญมหาศาลอยู่แล้วแต่นี่นับอสง์ไขยพระองค์ไม่ท้วน มีมากกวา่าเมล็ดทรายในท้องประมหาสมุทรทั้งหลายเนี่ยโลยเปผู้ที่บริสุทธิ์มีอานุภาพทั้งสิ้นบุญจึงยิ่งใหญ่ไพศาลเป็นอสงไขยอัปปมอนังเคยจะนับจะประมาไม่ได้เป็นบุญวิเศษสำหรับผู้มีเป้าหมายวิเศษที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม จะต้องได้บุญวิเศษนี้หล่อเลี้ยงไปเล่นเลยเพื่อปฏิบัติภารกิจที่สำคัญคือการลือวัตตะหรือการปราบมาประหารเกล็ดสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษในหลังกำเนิดแองมานทั้งหลายจึงจะมีโอกาสได้บุญพิเศษนี้ไม่ว่าจะเป็นบุญใหญ่ที่บังเกิดขึ้นในยากยิ่ง ดังนั้นลูกหลูกทุกคนผู้มีบุญทั้งหลายเนี่ยจะต้องตั้งใจกันให้ดีแม้วันนี้เราจะยังไม่เข้าใจมากหรือเข้าใจในระดับหนึ่งก็ตามแต่ให้ตั้งใจไว้ให้ดีทีเดียวไอ้เด้อนิสงันยิ่งใหญ่นี้ติดไปในทุกภพทุกชาติกว่าจะถึงที่สุดแห่งดำ ตั้งใจก็คือเอาใจนำมาตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดดังกล่าวหให้หยุดใจนิ่งใจเฉยหยุดอย่างเดียวจะกำหนดบริกรรมานีมิตเป็นดวงใสๆก็ได้นะจ๊ะหรือองค์พระใสๆที่เราคุ้นเคยก็ได้น้อมไว้ที่กลางกาย ถนัดอย่างไหนให้ทำอย่างนั้นแล้วก็ค่อยประคองใจให้หยุดนิ่งนุ่มดนยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังแล้คองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ สันกว่าใจจะหยุดนิ่งเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับลใลญ่ที่จะบังเกิดขึ้นเป็นอสมขยอปมอนังห้ต่างคนต่างนั่งกันไปเียบๆนะจ๊ะ